เคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการGGwowGOTVด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Monster Strike ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Monster Strike เข้าสู่ part ที่ 8 แล้วนะครับ สำหรับ part ที่แล้วนะครับเราได้อัปเดต collabo ของ mission โยซูกะ Family นั่นเองนะครับผมเนาะก็ส่วนตัวผมพยายามเปิดแล้วนะครับประมาณ3 step นะครับก็ไม่ออกนะ ก็สุดท้ายก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับรอโคหน้าดีกว่านะครับก็เอาจริงๆยอมรับว่าตัวละคร โยสุกะ นะครับก็ถือว่าตัวละครเก่งมากๆเลยนะ เก่งใช้ได้เก่งใช้ได้เลยนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่า ประมาณนั้นเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ Monster Strike นะครับมีการประกาศ collabo ใหม่ประจำเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามานั่งดูเลยละกันนะครับว่า collabo ที่มาคืออะไรนะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยตกใจมากที่แบบรอบนี้เกมบอกล่วงหน้าก่อนเลยว่ะแบบบอกเมื่อเช้านี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะ collabo เรื่องนี้นะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวข่าวรอบนี้จะประกาศ collabo นี้เด้อซึ่งสำหรับ collabo ใหม่ที่มากับผมมีชื่อว่าเรียวกันนั่นเองนะครับ ใช่ไหมมันชื่อว่าอะไรเวทมนต์วิทยาศาสตร์เลกันนะครับผมแต่ผมขออนุญาตเรียกดีว่าเลกันแล้วกันจริงๆรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันจะมี2ชื่อใช่ไหมก็คือ Index ที่โทมาเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ เรียวกันก็ มิสกะก็จะเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ collabo ใหม่มีชื่อว่าเรียวกันนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะฮะซึ่งเหตุผลที่ผมพูดว่าเมื่อเช้านี้เกมมัน spoil เลยก็คือ พูดตรงๆว่าเหมือนนานๆทีจะมาปะก็คือเมื่อเช้านี้ครับผมพี่หนึ่งเขาส่งรูปภาพมาว่าไม่รู้ของจริงหรือเปล่าก็คือ Monster Strike ประกาศเรียวกันในแอปพลิเคชันเกม Monster Strike เลยเว้ยซึ่งปกติเวลาเขาประกาศ co เขาจะบอกในข่าว วันพฤหัสใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบ ไม่รู้อยู่ดีทำไม Monster Strike ประกาศ ในเกมเลยครับประกาศในเกมเลยเปิดเกมมาปุ๊บประกาศเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการ collabo ระหว่างเรียวกัน X Monster Strike นะเลยแบบ what <laughs> จริงปะเนี่ย <laughs> นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอัปเดตเลยละกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างบอกได้ว่ากิจกรรมเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวละครที่ ไม่นึกว่าจะมาก็แจ่มจับทั้งนั้นบอกเลยว่าใครที่อวยเรื่องเดียวกันนะครับน่าจะควรค่าแก่การเปิดนั่นเองนะครับผมเนาะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะตู้นี้เป็นตู้ collabo ธรรมดานะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ collabo พิเศษนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเขากลับมา is come back ป่ะเพราะว่าที่ผ่านมา2ปีก่อนนะครับจำได้ว่า ตอนที่เขาขายตู้กาชาช่วงธันวาคมเนี่ยมันคือตู้อะไรครับตู้วันคริสต์มาส ซึ่งจำได้ว่าปีก่อนมันคือ Spy Family ซึ่งรอบนี้เหมือนเขาน่าจะกลับมาปกติแล้วนะครับผมเหตุผลที่ collabo รอบนี้ไม่ใช่ตู้คริสต์มาสเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ขายตู้คริสต์มาสมาแล้วถ้าผมจะไม่ผิดนะตู้ไหนวะ นี่ สามตัวนี้นะครับผมก็คือคริสต์มาสปี 2024 ซึ่ง 2023 กับ 2022 ที่ผ่านมาไม่เคยขายเลยครับเพราะ2ปีก่อนมันทำการ collabo วันคริสต์มาส ซึ่งถ้าจะไม่ผิดนะ 2022 เป็น Re:Zero ใช่ไหมแล้วก็ 2023 เป็น Spy Family ถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็ 2024 คือขายตามปกติแล้วนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันก็อันนี้คือหน้าตาตู้กาชานั่นเองนะครับผมเนาะ บอกเลยว่าใครอวยหัวเหลืองนะครับนี่ควรค่าแก่การเก็บนะครับเนาะโอเค ก็อันนี้คือหน้าตาตัวละครเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวค่อยอ่านชื่อแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวเป็นธาตุอะไรนั่นเองแล้วก็ชื่อตัวละครอะไรเนาะเพราะว่าผมก็แปล translate เรียบร้อยนะครับผมเนาะก็สำหรับ collabo Railgun นะครับก็จะเริ่มในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับเวลา 10 โมงเช้าบ้านเรานะครับจนถึงวันที่ 2 มกราคมนะครับเวลา 9:59 บ้านเราเองนะครับผมเนาะก็ เวลาประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะ เริ่มตั้งแต่ 6 ดาวตัวแรกครับผมธาตุไฟนะครับมิสกะมาซาโตะเองนะครับโอ้ยตัวจีสะเออโทษที แล้วก็ถ้าเกิดระหว่างพูดผมสะเออขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะ6ดาวตัวแรกนะครับผมเนาะมิสกะมาซาโตะนะครับผมเนาะ ส่วนตัวผมเอาใครก็ได้นะแต่ถ้าเกิดอวยก็มิสกะมาซาโตะก็ได้ เป็นเส้นแดงนะครับพอสามารถตามนี้ไม่ตายก็18บวก4ก็19 20 21 22นะครับประมาณ22 turn เนาะมิสกะมาซาโตะนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็6ดาวต่อมานะครับผมเนาะคำอธิษฐาน โช กุโฮ มิซาเอะป่ะมิซาโอะเอ้ยมิซาโอะสักอย่างป่ะอันนี้ผมอ่านไม่ถูกว่ะนี่ นะครับมิซาโอะป่ะ นะครับผมเนาะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่ะน่าจะชอบตัวนี้เพราะว่านางมันบึ้มบึ้มคือเลยแล้วก็ ผมสีทองที่สวยเหลือเกินนะครับแล้วก็โอ้ดูถุงน่องกับถุงมือนั่นสิ แต่งตัวคือแบบสวยๆนะครับก็เป็นเส้นฟ้าไม่ตายก็16บวก8ใช่ไหม16บวก8นะครับก็ น่าจะ22 turn ป่ะ16 17 18 19 20 21 22 23 24 25โอ้24 turn นะครับผมเนาะสำหรับ ตัวนี้ก็คือ มิซาโอะนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวธาตุมืดนะครับผมเนาะก็คือซาราอิ คุโรโกะนะครับผมเนาะ ครับหนึ่งนะนี่ ซาราอิคุโรโกะนะครับลืมบอกว่า น้องทอง <laughs> น้องทองเป็นธาตุแสงนะครับเข้ากับสีผมดีนะ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเนาะ เขาชื่อแล้วลืมผมชื่อ ซาราอินะครับผมซาราอิเป็นธาตุมืดนะครับผมเนาะ นี่ แล้วก็เป็นเส้นฟ้า ก็สามารถตามนี้ไม่ตายก็20บวก4ก็ประมาณ24 turn นะจ๊ะโอเค หวังว่าตัวละครจะดีแล้วกันนะครับแล้วก็สีดาวนี่2ตัวนี้เลยนะครับก็ธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุน้ำเดี๋ยวนะนี่อันนี้ธาตุน้ำมีธาตุน้ำกับธาตุลม นะครับธาตุน้ำเขามีชื่อว่า ซาเทนลุยโกะนะครับซาเทนลุยโกะนะครับแล้วก็ ซาอิใช่ไหมซาอิ นะครับผมลุยโกะกับซาอินะจ๊ะก็ เป็นสีดาว นะครับผมรูปภาพนี้ต่อกันเลยนะ นะครับผมเนาะ อันนี้เวลาผมก็บอกไปแล้วเรียบร้อยนะครับว่ามาวันไหน นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าเหมือนเขาบอกว่าจะมีอีโมจิในกาชาด้วยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ ขอให้โชคดี <laughs> ขอให้โชคดีปกติอีโมจินี่เราต้องทำกิจกรรมแล้วก็แลกเอาใช่ไหมอันนี้คือเราต้องเปิดกาชาเองครับเพราะผมครับเราต้องเปิดกาชาเองครับ <laughs> แล้วเราก็ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้สติกเกอร์ใคร นะจ๊ะก็ขอให้โชคดีสำหรับใครที่จะมาเล่นนะครับอันนี้กอดอัพหลังอัพนะครับ กอดอัพหลังอัพ กอดอัพหลังอัพ กอดอัพหลังอัพกอดอัพหลังอัพนะจ๊ะ แล้วก็ต่อมานะแบบแพ็คตัวฟรีคือแบบผมเสียดายที่แบบเอ๊ะทำไมตัวเอกเราเป็นตัวเติมนะผมพูดตรงๆว่าผมอวยนะผมอวยพระเอกมากคือโทมะคาบิโจ แต่ก็เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงโทมะเราเป็นตัวเติมเพราะว่าง่ายๆครับเพราะภาคนี้คือภาคเดียวกันไงถ้าเกิดเป็น Index อะโทมะมันจะเป็นตัวหลัก โทมะจะเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับผมเนาะส่วนตัวธรรมดาทุกซีรีส์พวกเดียวกันในประมาณนี้ผมชอบโทมะนะโทมะมันหล่อเท่ดีอะคือมันอาจจะดูก็จริงแต่ พลังแม่ง OP ที่หายคือสามารถหยุดได้ทุกอย่าง คือตัวเจ้าตัวเป็นเลเวล0นะแต่คนอื่นเขาแบบพลัง over แต่พระเอกจับปุ๊บหายหมดเลย <laughs> นะครับผมเนาะก็สำหรับ โทมะคาบิโจเป็นตัวเติมนั่นเองนะครับผมเป็นธาตุมืดนั่นเองนะจ๊ะ ราคา1,000 เยนก็น่าจะ200กว่าบาทซึ่งเดี๋ยวเราขอพิจารณาก่อนว่าจะเติมดีไหมเพราะผมรู้สึกว่าอยากเติมโทมะนะผมโอยโทมะมากเลยอะ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน นะจ๊ะ แล้วก็ต่อมานะครับตัวอีเวนต์นะครับก็น่าจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับผมเนาะตัวธาตุไฟมีชื่อว่าเฟรนต้า เซอร์เวนใช่ไหมเฟนต้าเซเวน นี่เฟนต้าอ๋อเฟนต้าเซเว่นเฟนต้าเฟนต้าเซเว่นนะครับเป็น ธาตุไฟนะจ๊ะแล้วก็ด็อกเตอร์มีชื่อว่า อารุโอ คายามินะครับเป็นธาตุน้ำ5ดาวนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้หุ่นจำลองธาตุลมมันชื่ออะไรมันชื่อแฝกโอเคช่างมัน อันนี้ธาตุแสงอันนี้เป็นตัว6ดาวนะครับ6ดาวธาตุแสงก็ อะไรเนี่ย โคซาคุมิราอินาฬิกาตำรวจอ่ะฮะ แล้วก็ตัวธาตุมืดนะครับผมเนาะมีชื่อว่า คินูฮาตะไซอินะครับเนาะก็ประมาณนี้เลย นะครับตัวที่เป็นอีเวนต์นะส่วนตัวผมโอยตัวนี้ว่ะ ผมคือธรรมดาตัวอีเวนต์ผมชอบน้องคนนี้น้องน่ารักดี นะครับส่วนตัวถามว่าผมเคยดูเรียวกันไหมก็ดูไม่กี่ตอนนะครับแต่ว่าก็มีคนชอบอยู่นะครับโดยเฉพาะ เฟนต้าเซเว่น <laughs> นะจ๊ะ ต่อมาตัวบอสแรกนะครับเนาะมีชื่อว่าชิริ มิ ชิริมุกิโนะชิริมุกิโนะนะครับผมเนาะก็เป็นธาตุลมนะครับผมชิริมุกิโนะ นะจ๊ะ โอเค ก็รู้สึกว่าจะมาวันไหนเอ่ยตัวบอสจะมาวันแรก นะครับในวันที่เท่าไหร่13ใช่ไหม อ๋อมาวันที่15นี้นะครับตอน5โมงเย็นนั่นเองนะจ๊ะ โอเคถึงวันที่31นะครับ31ธันวาก็คือสิ้นปีเลยนะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้ ลืมพูดเลยใช่ไหมเดี๋ยวเขาบอกป่ะ เอามึงนะเขาน่าจะบอกสิ มีบอกไหมไม่มีจะได้พูดถึงอ๋อเอาบอกได้ท้ายเหรอ โอเคค่อยว่ากันค่อยว่ากันค่อยว่ากัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ เคครั้งที่3 quest บอสคูณ3ก็มี mission ตามนี้เลยนะจ๊ะ ต่อมากิจกรรมนะครับผมอันนี้คือกิจกรรมแรกก็ให้ทำ quest ตามที่เขาระบุไว้นะครับผมเนาะ ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์นะครับผมเนาะ ซึ่ง แน่นอนว่าถ้าเกิดเราเคลียร์เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราสามารถเอาตราตรงเนี้ย แบบไปเตะตู้ได้นะครับผมใช่ไหมน่าจะไปเตะตู้ได้นะครับผมอันนี้คือตัวฟรีแรกนะครับผมเนาะนี่ตัวฟรีแรกนะครับผมมิซึโกะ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  นะครับแล้วก็ของรางวัลเดี๋ยวให้ดูเต็มรูปแบบดีกว่าอันนี้คือกิจกรรมเขานะครับก็คือเหมือนเราต้องทำ quest นี่แหละตามที่เขาระบุไว้แล้วก็เราก็จะได้ของมาตามที่เขาระบุนั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็ตัวฟรีตัวแรกนะครับผมเนาะเป็นท่าแสง นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้คือของรางวัลที่หลังจากที่เราเคลียร์ quest ตามที่เขาระบุนะ ก็1 ถึง 6ก็เป็นการเคลียร์ด่านที่เขาระบุไว้เลยนะครับผมเนาะก็น่าจะไม่ยาก นะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็ ต่อมานะครับเหมือนจะมีกระดาษ Index ไปของตัวเองเนี่ยคือนานๆทีเหมือนจะมีเนาะที่แบบเป็นกระดาษเฉพาะของตัวเองนะครับในกรณีที่เป็นตัวพวกบอสเลยมาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการปลดช่องนั่นเองนะครับผมซึ่งกระดาษนี้เราสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 4 มกรานะครับเวลาประมาณ 01:59 นั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้คือกิจกรรมที่2นะครับก็คือเหมือนเป็นการให้เรา ทำ quest อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะทำ quest อะไรสักอย่างนะครับเพื่อที่เราจะไปเตะกระป๋องนะครับนี่เห็นไหม ซึ่งพอเราเตะกระป๋องปุ๊บเขาจะให้เราเลือกเลยว่าเราจะเลือกอะไร นะครับแล้วก็แน่นอนมีตัวฟรีตัวที่2กับผมก็คือนี่ มิสกะใช่ไหมมิสกะ10032นะครับผมเนาะใช่ไหม มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรวะ อ๋อมันอ๋อนี่ไงนี่ซิ มิสกะ number 10032นะครับผมเนาะซึ่งผมอวยนะผมอวยนะ ขอเรียกว่าร่างโคลนละกันร่างโคลนมิสกะละกันผมขออนุญาตเรียกว่าร่างโคลนละกัน นะครับผมเนาะ ก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนเป็นการเตะตู้แหละนะครับผมเตะตู้แล้วก็มีลุ้นได้ของรางวัลตามที่เขาระบุตามนี้เลย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมเนาะซึ่งก็บอกว่าวิธีการที่เราจะได้แต้มมาก็คือเราต้องไปเล่นด่านพวกนี้ก็คือเนี่ยด่าน collabo ทั้งหลายแหล่เนี่ยตามที่เขาระบุไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเหมือนจะมี buff ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะเตะครบ5ครั้งนะครับได้เสียงตัวละครฟรีนะผมเตะครบ10ครั้งอีโมจิแล้วก็เสียงตัวฟรีนะครับผมเตะครบ15ครั้งใช่ไหมเตะครบ15ครั้งนะครับได้อีโมจิโทมะแล้วก็เสียงโทมะนะครับแล้วก็เตะครบ20ครั้งเหมือนจะได้เป็นเหรียญตรานะครับผมพร้อมกับป้ายชื่อนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคก็อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่า มันต้องยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีรู้แค่ว่ามันมี2กิจกรรม นั่นเองไม่รู้มันคือกิจกรรมเดียวหรือมันคือ คนละกิจกรรมแต่ที่แน่ตัวฟรีมี2ตัวแน่นอน นั่นเองนะครับผมเนาะ อันนี้คือสรุปโดยรวมนะ โอเคประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ต่อมาอันนี้คือ login bonus นะครับผมเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 นี้นะครับผมเนาะเวลาตี 2บ้านเราจนถึงวันที่ 28 ธันวานะครับผมเวลาตี 1:59 บ้านเราเองนะจ๊ะก็วันที่ 1 นะครับแจกตัวฟรี มิสกะล่างโคนนะครับแล้วก็วันที่ 2 กับ 4 แจกลูกแก้ว วันที่ 3 แจกอีโมจิมิสกะล่างโคนนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วใช่ไหม แล้วก็ต่อมานะครับผมเนาะ อันนี้เหมือนรู้สึกว่าเขากลับมาอีกครั้งคือตัวฟรีนะครับผมเดงเกคิบุโกะนะครับผมก็จะมีเจ้า Accelerator นะครับผมแล้วก็ มิสกะมาโคโตะนะครับผมเนาะเป็นตัวฟรีที่เคย collabo ช่วงเดงเกคิฉลองครบรอบ 25 ปีใช่ไหมก็เหมือนจะกลับให้เรามาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ นี่ใครที่เคยพลาดทั้ง 2 ตัวนี้นะครับทั้งมิสกะมาโซโตะกับ Accelerator นะครับสามารถมาเก็บได้เลยนะครับผมก็สามารถเก็บได้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวานะครับเวลา 10 โมงจนถึงวันที่ 31 ธันวานะครับเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 59 บ้านเราเองนะครับผมเนาะส่วนของมิสกะมาสโตะนะครับจะเริ่มเก็บได้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวานะครับเวลาประมาณ 10 โมงนะผมจนถึงวันที่ 2 มกรานะครับเวลาประมาณ 9 โมง 59 บ้านเราเองนะครับผมเนาะ ส่วนด่าน Accelerator เหมือนจะอยู่ในหอสมุดนั่นเองนะผมเนาะ ส่วนมิสกะมาสโตะนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นในด่านหอสมุดหรือว่าจะเป็นด่านใหม่เลย อันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งส่วนตัวผมโอเคนะ อย่างน้อยอะเรามีอะไรให้เก็บเพิ่มเพิ่มเบิ่งแบบไม่ใช่แป๊บเดียวจบจบจบนี่มีอะไรให้เก็บละ ส่วนตัวผมโอยเหมือนกันนะ Accelerator มันเท่นะ เอาจริงส่วนตัวเป็นตัวคือส่วนตัวผมชอบ Accelerator มากเลยนะ คือมันเป็นตัวร้ายที่แบบ มันไม่ใช่ตัวร้ายอ่ะ มันคือตัวร้ายที่ไม่ใช่ตัวร้ายในเวลาเดียวกันอ่ะ มันแค่แบบ ไม่อยากสุงสิงกับใครอ่ะ มันแค่ชอบอยู่คนเดียว แล้วนู่นนี่ แล้วก็มี น้องสาว <laughs> ไม่ใช่น้องสาวหรอกเป็น มิสกะมาสโตะเวอร์ชันตัวเล็ก <laughs> นะครับน้องชื่อว่ามิสกะมิสกะ <laughs> น้องชื่อมิสกะมิสกะ นะครับผมเนาะก็เอาจริงก็แอบงงว่าทำไมไม่มีตัวฟรีทำไมไม่มีตัวฟรีไปมิสกะมิสกะวะน้องน่ารักจะตาย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะจ๊ะโอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ collabo ของ Index เองนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอัพร่างใหม่นะครับ ทั้งหมด 2 ตัวอันนี้คืออัพร่างธรรมดานะครับผมเนาะ นี่นี่นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถตามนี้เลยนะ หลังจากอัพนะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือตัว อัพร่างหินพิเศษตัวอัพร่างพิเศษ อัพร่างพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับ โอเค ซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะครับจะเริ่มอัพตั้งแต่วันที่ 17 ธันวานะครับเวลา 10 โมงเช้าบ้านเราเองนะครับผมก็ใครที่มี 2 ตัวนี้ก็เตรียมอัพกันได้เลยเองนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับผมสำหรับ collabo Railgun X Monster Strike เองนะครับผมเนาะก็เจอกันในวันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านั่นเองนะครับผมเนาะนั่นก็ไปละ see you again next time goodbye สายโยดารา